มาดูคันนี้นะครับ BMW F33 นะครับ เป็นรถ F Series นะครับที่สามารถเปิดประทุนได้นะครับ แน่นอนแหละนะครับ รถรุ่นนี้มีหลักการหลาย ๆ อย่างที่อยากจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยสั่งผมไว้เป็น STXA นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะรับโหลดของรถเขาไม่ไหวนะครับ พอรถที่สามารถเปิดประทุนได้เนี่ยนะครับ มันติดปัญหาว่าใส่ปั๊บโหลดมันจะเตี้ยมากๆนั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็น KW ที่รองรับกับรถรุ่นนี้นั่นเองนะครับ แน่นอนครับวันนี้เราจะพาเพื่อนมาชมกันว่า F33 คันนี้ทำอะไรกับ P2013 บ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันด้วยสิ่งนี้ครับผม KWV3 นะครับสำหรับ BMW F33 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะรองรับแบตที่ทั้งหลังที่ตูดด้วยนะครับ ซึ่งจะสั่งตัวนี้พอดีเราจะมีสต็อกพอดีลูกค้าก็โชคดี เพราะว่าเขาดันต้องซื้อ cancellation ด้วยแต่ชุดเราเนี่ยมันมี cancellation ให้ในชุดนั่นเองนะครับผมมาต่อด้วยตัวที่ 2 ครับ ลูกค้าบอกว่ามา P2013 เนี่ยอยาก challenge พี่โหนกว่ารถรุ่นนี้เขาว่าใส่ขอบ 20 มันจะแข็งมากนะครับผมก็พาลูกค้าไปหวด 340i มาโดนผมป้ายยานั่นเองแหละนะครับไปนั่งปั๊บบอกโหแม่ง feeling แม่งดีว่ะนะครับก็เลยจัดเป็น KW นะครับแล้วก็ใส่ขอบ 20 ครับคันนี้ใส่แม็ก 305 Forged นะครับยางหน้าลูกค้าบอกอยากได้ 35หลังได้ 30 ไปจัดให้นะครับตรงตามสเปคที่ต้องการทรงเนี่ยมันจะดูแบบอลังการงานสร้างนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้า request มาเองว่าเฮ้ยผมอยากใส่ขอบ 20 อ่ะเดี๋ยวต้องการ feel นุ่มด้วยก็จัดให้นะครับเป็นยางตัวนี้เราจัดเป็นยาง Kumho PS71 ให้นะครับล้อเป็นล้อ Flowforming แบรนด์305 Forged นะครับตัวนี้ FT107 นะครับลูกค้าบอกเฮ้ยทำไมสีล้อมันตรงกับสีรถพี่โหนกมันอาจจะยังดูไม่สุดนะครับจัดไปเบรกตรงรุ่น H Drive นะครับก็เป็นตัว GT นะครับก็ลูกค้า บอกผมเองว่าอยากได้ performance เบรกดีๆนะครับอยากได้โช้คดีๆนะครับตั้งงบมาแสนกว่าบาทนะครับแต่จบเป็นเกือบ 300,000นะครับเพราะสิ่งที่ลูกค้าต้องการเราสามารถจัดให้ได้นั่นเองนะครับก็ทรงเนี่ยส่วนตัวผมนะผมว่ามันอลังการงานสร้างที่สำคัญคือขับที่นครปฐมน้องเขาบอกว่าต้องการความนุ่มด้วยนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจัดให้วันนี้ตรงตามการใช้งานทุกอย่างนะครับเบรกคู่หน้า 6 pot คู่เดียวเอาอยู่แน่นอนนะครับก็เราไล่น้ำมันเบรกใส่สายถักเกลียวคู่หลังด้วยนะครับก็ทรงแบบนี้ใครชอบสเต็ปแบบนี้อย่าลืมติดต่อP2013นะครับขอบคุณครับผม